สวัสดีครับ พบกับผมนะครับนาย X นะครับจากช่อง Ford Super X นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวนะครับกระบะ Ford Ranger XLT นะครับราคา 879,000 คันนี้เป็นสีดำนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีการตกแต่งอะไรเพิ่มเติมได้บ้างครับ เริ่มตั้งแต่ด้านหน้าก่อนนะครับ จะเป็นเรื่องของกระจังหน้านะครับ เรามีการทำสีกระจังหน้านะครับ ให้เป็นแบบดำด้านนะครับ ตรงสีฟอร์ดนะครับ สีแดงนะครับผมดำขอบแดงแล้วก็ Ranger นะครับ ตัวเล็กสีขาวนะฮะ ในส่วนของสกู๊ปนะครับ เราทำเป็นสกู๊ปชั้นเดียวนะฮะทำสีเดียวกับตัวรถ เก็บงานด้วยซิลิโคนอย่างดีนะครับ ครอบไฟหน้านะครับ ด้านข้างนะครับ เราติดซุ้มล้อ 6 นิ้วนะครับ แบบหมุดหลอกนะครับ ไม่มีการเจาะตัวรถนะครับ มาพร้อมกับ แม็กซีอุสขอบ 16 นะครับ ยางฮันคุก AT นะครับ ครอบแก้มข้างนะครับ เก็บความเงานะครับ ปิดเงา กระจกมองข้างนะครับ เบ้ามือจับนะครับ กันสาดติดตั้งมาจากโรงงานนะครับ ราวหลังคานะครับ โรบาร์ทรงสปอร์ตครับ ด้านท้ายนะครับ ข้อไฟท้ายนะครับ ข้อมือจับฝาปิดกระโปรงหลังนะครับ กระบะหลัง แล้วก็เก็บ รายละเอียดก็คือตรงกันชนท้ายนะครับ ให้เป็นสีดำด้าน เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะครับ ว่ามีการติดตั้งอะไรได้บ้าง ภายในนะครับ เราให้เบาะหนังนะครับ เป็นหนังสีดำนะครับ เดินตะเข็บสีแดงนะครับ เป็นเดินได้คู่ครับ แล้วก็ติดตั้งหน้าจอทัชสกรีน 9 นิ้ว เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าหน้าจอทำงานยังไงได้บ้างนะครับ ภายในนะครับมีการติดตั้งจอทัชสกรีน 9 นิ้วนะครับ สามารถเลือกนะครับ หรือจะมาบังคับที่ปุ่มของพวงมาลัยได้เหมือนกันนะครับผมกดโอเคนะก็คือเป็นการเล่นต่อเนื่องนะครับ stop ไปก่อนนะเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะครับ ก็ สามารถนะครับ เร่งหรือลดเสียงนะครับ ได้จากที่พวงมาลัย คนนี้นะครับ ก็จะไปขึ้นที่หน้าจอเหมือนกัน นะครับนี่นะครับ ภาพก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับผม ให้ดูแต่ภาพก่อน สีสันสวยงามครับ ดูหนังฟังเพลงได้นะครับสะดวกดี มาดูหน้าจอหลักนะครับของโปรแกรมตัวนี้ก็คือเหมือนกับ Android นะครับเป็น Android ระบบ Android นะครับ เหมือนแท็บเล็ตนะครับมีการตั้งค่าในการ รับ Wi-Fi นะครับ เล่นอินเทอร์เน็ต หรือแม้กระทั่งในเรื่องของ เราจะดูวิดีโอนะครับ หรือจะ search หาข้อมูลแล้วก็มีระบบนำทางนะครับ แผนที่ให้นะครับ นะครับค่อนข้างจะใช้งานง่ายนะครับสะดวกเป็นภาษาไทย นะครับ ก็ข้างในก็ประมาณนี้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับถ้าเกิดว่าสนใจนะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับเดี๋ยวผมจะ ใส่รายละเอียดไว้ด้านล่างนะครับ ก็สามารถโทรเข้ามานะครับหรือจะสอบถามมาทางไลน์ก็ได้ครับว่าของแต่งของแถมมีอะไรบ้างนะครับโปรโมชั่นในช่วงของเดือนต่างๆนะครับ ก็สนใจเข้ามาคุยก่อนได้ครับ วันนี้นะครับลากันไปแค่นี้นะครับสวัสดีครับ